สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับ Sound Extreme Channel วันนี้ Sound Extreme Channel จะพามาพบกับช่วง Unbox แกะกล่องแนะนำผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงติดรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด รายการของเราปกติจะนำเสนอเรื่องของเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงติดรถยนต์มัลติมีเดียและ Car AV รุ่นใหม่ๆ จากทั่วโลกสำหรับวันนี้ที่อยู่เบื้องหน้าของผมนี่คือ Amplify จาก ZAPCO ในชื่อรุ่นว่า ST 1000 เป็น Amplify Class D Monoblock จาก ZAPCO Line Up ปี 2022 อันนี้ก็เพิ่งจะเดินทางมาถึงประเทศไทยหมาดๆสำหรับ Amplify ST 1000 ตัวนี้นะครับ จะเป็นหนึ่งใน อนุกรม STX Series นะ STX Series ปีนี้ต้องบอกว่าเป็น หัวหมูทะลวงฟันนะเป็น Amplify อนุกรมระดับ ปานกลางค่อนไปทาง High End ของ ZAPCO ที่เน้นทำตลาดในประเทศไทยโดยที่ STX Series จะมีออกเป็น 2 กลุ่มนะสำหรับ ST 1000 XM3 เนี่ยจะอยู่ในกลุ่มคือ STX SQ ก็คือจะประกอบไปด้วย Amplify 4 Channel นะฮะก็คือ ST4X SQ ที่ไม่มี DSP ในตัวซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ สามารถที่จะสร้างยอดขายแล้วก็สร้างการยอมรับจากกลุ่มนักเล่นเครื่องเสียงติดรถยนต์ในประเทศไทยเป็นอย่างดีนะฮะล่าสุดทาง APEC Group Thailand ก็เลยนำตัว Amp Monoblock เนี่ยมาจับคู่ กับตัว STX 4 SQ3 นะครับก็คือ ST 1000 XM 3 นะฮะเป็นตัวที่ ทำตลาดในปีนี้ อย่างที่เห็นรูปร่างหน้าตาดูละม้ายคล้ายคลึงกับ ST CX SQ3 อย่างมากนะฮะในตัวมิติตัวเครื่องเนี่ยใกล้เคียงกัน เรียกว่าถ้าวางเทียบกันแล้วไม่ได้เห็นทางด้านปุ่มควบคุมสั่งการก็อาจจะคิดว่าเป็น Amplify รุ่นเดียวกัน แต่จริงๆแล้ว ตัวนี้เป็น Amp Class D Monoblock สำหรับชุดควบคุมสั่งการถือว่าเป็นจุดเด่นของ Amplify ST 1000 XM3 รุ่นนี้นะฮะท่านผู้ชมจะเห็นว่าจุดเด่นประการแรกเลยคือขั้วต่อรับสัญญาณขาเข้าเป็นแจ็คสไตล์ทิฟฟานี่อันนี้จะเหมือนกันทั้งอนุกรมไม่ว่าจะเป็น Amp Monoblock หรือ Amp 4 Channel อย่างเช่น ST CX SQ3 ก็จะใช้ขั้วต่อ RCA input แบบนี้แล้วทางฝั่งนี้เป็น RCA output เพราะนั้นเนี่ยการที่จะต่อ Amplify พ่วงกันก็จะง่ายขึ้น ส่วนทางด้านนี้จะเป็นชุดขั้วต่อ Remote Base นะฮะอันนี้เป็น LED แสดงสถานะการทำงานตัวบน สีแดงนี่เป็นตัว LED Protect กรณีถ้าวงจรภาคการทำงานมีการตัดการทำงาน LED สีแดงจะติดขึ้นและสีเขียวแสดงสถานะไฟเข้าเครื่องแบบปกติ อีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของ ST 1000 XM3 ก็คือชุดปุ่มควบคุมการทำงานท่านผู้ชมดูนะ จะมีปุ่มปรับ gain Input ทางด้านขาเข้า ปุ่มปรับจุดตัดความถี่ทางด้าน Low Pass แล้วก็ที่สำคัญมี Subsonic Filter อันเนี้ยจะช่วยในการตัดความถี่ย่านต่ำมาก ๆ ที่อาจจะเป็นอันตรายต่อลำโพงซับวูเฟอร์ของท่านให้ปลอดภัยได้ และตัว Bass Boost Bass Frequency สามารถที่จะปรับค่าให้มีความสอดคล้องสำคัญยกเบสได้ตั้งแต่ 0 จนถึงบวก 12 dB นะครับแล้วก็สามารถจะกลับเฟสได้ 0 ถึง 180 องศา เพราะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นของ Amplify รุ่นนี้ ส่วนในแง่ของสเปค หรือสมรรถนะการทำงานเนี่ยนะฮะสามารถที่จะขับโหลดได้ต่ำสุดถึง 1 โอห์มถ้าที่ 4 โอห์มเนี่ยกำลังขับขาออกคือ 450 วัตต์ RMS ที่ 2 โอห์มจะไปถึง 750 วัตต์ RMS และที่ 1 โอห์ม 1,050 วัตต์ หรือประมาณ 1.05 กิโลวัตต์ ต้องบอกว่าแอมป์ตัวแค่นี้แต่ว่าด้วยเทคโนโลยีระบบวงจรภาคการทำงานภายในของ ZAPCO เองนั้น สามารถที่จะรีดพลังขับออกมาได้สูงมาก โดยที่มีค่าความเพี้ยนรวมเชิงฮาร์โมนิกต่ำกว่า 0.1%ตลอดย่าน อัตราส่วนสัญญาณต่อสัญญาณรบกวนเนี่ย 100 dB ส่วนจุดตัดความถี่ของตัว Low Pass Filter เนี่ยจะปรับได้แต่ 10 เฮิรตซ์ถึง 150 เฮิรตซ์เรียกว่ารองรับการใช้งานกับลำโพงซับวูเฟอร์ในท้องตลาดได้อย่างสบายๆนะครับ นี่ก็คือจุดเด่นส่วนทางด้านนี้ กลับมาให้ท่านดู นี่คือชุดขั้วต่อไฟขาเข้า เป็นขั้วต่อแบบชุบนิกเกิล รองรับสายไฟที่มีพื้นที่หน้าตัดขนาดใหญ่ได้อย่างสบาย แล้วก็มีชุดฟิวส์ ป้องกันของวงจรแหล่งจ่ายไฟวงจรภาคขยาย แล้วก็อันนี้เป็นขั้วต่อสายลำโพง เหล่านี้ก็คือขีดความสามารถการทำงานของ ZAPCO ST-1000 XM III ครับ